เชิญครับมาเลยนะฮะข่าวที่สําคัญในวันนี้เราจะระวังนะฮะระวังนะฮะระวัง้วฮะอย่าเอ่ยชื่อน้องนะมันมีกฎหมายคุ้มครองเด็กอยู่นะฮะเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะเราก็ไม่เคยเอ่ยชื่อน้องเขาด้วเมื่อคืนเราเผลอเผลออะไรเผลอเอ่ยไปแม้ว่าจะเป็นชื่อเล่นก็เถอะอ๋อวันนี้ไม่ไม่เอ่ยละคืนนี้ต้องละเอียดเลยคืนนี้ต้องละเอียดเลยให้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่หน้าครอบครัวไม่ได้เลยไม่ได้นะฮะใช่ก็จบ อ้าวยัง <laughs> ยังไม่เริ่มเลย <laughs> ยังไม่เริ่มเลยเอาวันนี้นะฮะที่กระทรวงแรงงานมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้งงไหมฮะเกี่ยวอะไรงงไหม,งงไหมกระทรวงพัฒนาสังคมอ่ะฮะกระทรวงแรงงานกระทรวงแรงงานที่มีคุณเฉลิมอยู่บำรุงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะพูดเรื่องน้องที่เป็นข่าวใช่ไหม<อ>น้องดาราใช่ไหมน้องที่เลนซีลีี์อ่ะน้องดาราเนี่ยะฮะแล้วเมื่อวานนี้คุณพ่อเขาเพิ่งจะมาแถลงข่าวเ,<อ>เราคงพอจะจําเนื้อหาการแถลงข่าวของคุณพ่อได้ชัดเจนที่คุณพ่อเขา ยอมรับตรงๆเด็กขาดไม่เยอะลูกสาวเสพยาครับแล้วครอบครัวเราก็ยอมรับผิดเราขอโทษยกมือไหว้ด้วยนะแล้วก็ยอมรับจริงๆนะเราหลายคนก็บอกว่าหลังจากคุณพ่อแถลงข่าวไปแล้วเนี่ยอะไรต่างๆมันดีขึ้นนะคือไม่มีการบ่ายเบียงยอมรับแล้วก็ขอโทษนะแต่ว่าวันนี้เหตุการณ์มันไปคนละเรื่องแล้วสิฮะเพราะว่าวันนี้ที่กระทรวงแรงงานตอนช่วงเย็นๆนะฮะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โดยรัตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะถามว่าคุณเฉลิมอยู่บำรุงเกี่ยวอะไรด้วยก็คุณเฉลิมตอนนี้อยู่ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติหรือว่าสอพอสอไม่รู้มาก่อนยังเป็นพออศูนย์นี่อยู่ไม่รู้ออไม่รู้มาก่อนเลยนะคุณเฉลิมก็เลยมาแถลงข่าวนะและอย่างที่คุณกนกบอกไปว่าเราไม่สามารถให้เห็นคุณพ่อ แล้วก็น้องเขาได้นะฮะครับท่านผู้ชมถ้าดูโทรทัศน์อยู่เนี่ยด้านซ้ายมือของท่านก็จะเป็นคุณพ่อนั่งอยู่ด้านขวามือของท่านข้างๆคุณเฉลิมก็จะเป็นน้องคนนั้นครับ<อ>ถัดาจากน้องคนนั้นก็จะเป็นคุณพงสพัฒ<ช>เลขาธิการปปสนะฮะอันนี้อธิบายให้ฟังนะครับเอาฟังเสียงของคุณเฉลิมก่อนนะครับที่ถแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะหลัสงสาวันสองวันแล้วผมเนี่ยรู้จัก หนูเข้ามาก่อนแต่รู้จักยังไงไม่บอกรู้จักในฐานะเขาสแสดงหนังอะไรตอะไรเงี้ยก็อยากจะถามนี้เรื่องมันเป็นยังไงก็ติดต่อคุณพ่อเขาคุณพ่อเขามาก็คุยกันสนุกรู้จักกัญญาติโกโหธ,ธิกาก็เชิญหลานสาวมาก็เชิญท่านเลขาปปสามา น้องต้องจบขอหมอพิสูจนแล้วไอ้ใครที่คิดจะทำร้ายเด็กทำร้ายดารามันเป็นบาปทาไมใช่เรื่องจริงอะ่ะผมไม่ออกลงขนาดเนี้ยแต่บางครั้งผมเบื่อสังคมไทยอะ่ะมันเป็นสังคมดรามา่านสังคมแสดง มันถึงยืนไม่นานหนูโชคดีนะลูกถ้าเลิมยังเป็นจับกันหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยถ้าแหลงไม่ได้นะมีแต่ละก,กันชอบกันเพราะนั้นเรื่องนี้หนูจบทตลูกหนูยังเรียนหนังสือเสียอนาคตบอดสเก็ตถ้าเกิดเขาผิดพลาดมันก็ไม่ผิด ว่าผมเป็นคนทำคนหายเองแล้วที่เขาแสดงความเป็ส enfin, okay. anyway? ุดให้หมอตรวจเลยก็ไม่มีก็จบนะเพราะนั้นต่างนี้ต่อไปพวกคุณต้องมีหน้าที่เชียร์เขาไม่มีสิ่งเสพติดไม่มียาเสพติดพวกคุณยังไม่เชื่อคุณต้องย้ายประเทศอยู่คือมันขัดแย้งกับข้อวานมากเลยค่ะคุณพ่ออยากมีอะไรอยากเพิ่มเติมกับสื่อเหมือนมีมา่อว่าแบอะไปคุยกันก็ได้ดีไหมครับค่ะ นนะฮะชัดเจนเลยนักข่าวจะถามคุณพ่อนะจะถามคุณพ่อจะถามน้องอะไรเนี่ยก็ปรากฏว่าคุณเฉลิมก็ไม่ให้ถามนะครับคุณเฉลิมบอกได้แต่เพียงว่าผมตอบคําถามแทนพ่อและและดาราสาวทั้งหมดเพราะว่าที่กระทรวงแรงงานผมใหญ่ที่สุดผมใหญ่ที่สุดที่กระทรวงแรงงานนะฮะไม่ได้กี่บอกเลยให้ไปข้างนอกให้ไปข้างนอกใช่แล้วถ้าเกิดใครจะถามก็ไปถามข้างนอกได้แต่ถ้าอยู่ในนี้ผมใหญ่ที่สุดจะพูดคนเดียวงั้นเหรอจะพูดคนเดียว นักข่าวก็พยายามถามคือเริ่มต้นมาเนี่ยคุณเฉลิมมาถึงเนี่ยนะครับบอกว่าผมยืนยันว่านักแสดงสาวไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและได้แสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดซึ่งผลการตรวจปัะสสะาวะเพื่อหาสารเสพติดปรากฏว่าไม่พบว่ามีสารเสพติดนะฮะนักข่าวถามต่อว่าเอา้าพ่อของเขาเนี่ยออกมาถแถลงเมื่อวานนี้ยอมรับเองว่าลูกเขาเสพยาไอซ์คุณเฉลิมบอกว่าตอนนั้นพ่อของเขาเนี่ยตกใจ ก็เลยออกมาแถลงข่าวแบบนั้น oh. นะส่วนภาพการเสพยาไอซ์มันก็เป็นการตัดตอ่อ uh huh. มันเป็นการตัดตอ่อซึ่งผมพูดในเชิงหลักการวิทยาศาสตร์ <c oughs> ภาพใครก็ตัดต่อได้ uh huh. มันเป็นแค่เศษกระดาษแต่หลักฐานผลการตรวจปัสสาวะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจน uh huh. เพราะยืนยันโดยแพทย์หากสื่อมวลชนไม่เชื่อ uh huh. ก็ไปสอบถามแพทย์ผู้ตรวจที่โรงพยาบาลพระราม9ก้าดูได้ uh huh. เมื่อมีหลักฐานยืนยันว่านักแสดงสาวไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็ขอให้เรื่องนี้จบ ไม่ควรพูดถึงอีกนะฮะครับนี่นะครับคือเอาหลักฐานมายันเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยไม่ได้เสพไม่มีไม่มีสารตกค้างเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยภาพที่ออกมาคือมันก็มี2ประเด็นอ่ะสองสาประเด็นนะฮะที่มีการตั้งข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่าคุณเฉลิมเนี่ยจะเอาน้องมานั่งแถลงข่าวทำไมต่อหน้าหน้าข่าวเนี่ยครึ่งร้อยนะฮะแล้วน้องเขาร้องไห้ตลอดเลยร้องไห้ตลอดนั่งก้มหน้าร้องไห้ตลอดคือน้องก็เพิ่งจะอายุ16บห ก็มาเจอแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือหลังจากที่คุณเฉลิมเนี่ยแถลงข่าวยืนยันในความบริสุทธิ์ของน้องเขาเสร็จแล้วเนี่ยครับค้อยหลังเนี่ยนะฮะนักข่าวก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพ่อของน้อยอครั้งหนึ่งซึ่งพ่อของน้องเนี่ยก็ก็ยังยืนยันนะฮะว่าลูกสาวเนี่ยเคยเสพยาจริงแต่ว่าไม่ได้เสพจนติด ก่อนหน้านี้ก็รู้ละแคระคายมาบ้างแต่ก็อยากให้เรื่องนี้จบเมื่อผลตรวจออกมาไม่มีสารเสพติดในปัสสาวะซึ่งทางครอบครัวก็ขอโทษและจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะฮะคือคุณพ่อบอกหลังจากทราบเรื่องเนี่ยให้ลูกสาวไปตรวจร่างกายทันทีแต่ว่าจําวันที่ที่ไปตรวจปัสสาวะไม่ได้ที่ไม่ได้แถลงบอกสื่อเมื่อวานนี้เพราะว่าตัวเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็เลยไม่รู้ว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่ซึ่งวันนี้พลตำรวจเอกพงษพัฒต,ติดต่อ,อเข้ามา จึงให้พลตเอภูสพัฒ์เป็นผู้ชี้แจงแล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องภาพ<ม>นะฮะว่าภาพมันหลุดออกมาแบบไหนอย่างไรอะไรต่างๆเนี่ยคุณพ่อก็บอกก็ก็มีระแคระคายบ้างคุณพ่อย้ําแบบนี้นะที่ผ่านมาตัวเองสอนลูกมาตลอดว่ากโกหกคนอื่นได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้นะฮะ<ม>แล้วหลังจากนี้ก็จะให้ลูกเนี่ยพักงานไปก่อนอื<ม><ม>คือกลายเป็นว่าคุณพ่อก็มาพูด ในทนํานองที่ไม่ตรงกับคุณเฉลิมอีกใช่นะฮะผมนะสงสารครอบครัวนี้จริงๆเลยนะใช่น่าสงสารแล้วนะครับอสงสารจริงๆเพราะว่าจะพูดยังไงก็ความจริงเมื่อคืนนี้ที่เราดูคุณพ่อแถลงเนี่ยมันก็จบแล้วล่ะจบแล้วไงจบแล้วนะฮะเพราะว่ามันก็ตอบทุกอย่างนะแล้วก็ขอโทษขอโพยแล้วสื่อก็รู้แหมสื่อก็เห็นอยู่ทนโทษว่าน้องก็เป็นเด็ก ใช่ใช่ไหมฮะแล้วก็คุณพ่อก็ขอโทษแล้วคุณพ่อก็บอกว่าน้องเขาขาดประสบการณ์ชีวิต<ม>รู้เท่าไปถึงการทดลองเสพเพียงแค่หนึ่งครั้งวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เอ<ม>วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณเฉลิมพออศูนอะไรเนี่ยะฮะพออศูนย์สพศบอกว่าไปตรวจแล้วมันไม่มันไม่มีฉี่สีม่วงมันก็ มันก็คงจะไม่มีอ่ะเราก็ไม่ได้รู้เชี่ยวชาญมากมายแต่การทดลองเสพหนึ่งการทดลองเนี่ยมันก็คงจะประมาณว่าแบบคือทดลองก็คงจะแป๊บเดียวอ่ะรับจะมาแล้วนานแค่ไหนก็ไม่ทราบมันก็คงจะไม่มีสารตกค้างอะไรอยู่ในตัวแล้วนะฮะแล้วก็คุณพ่อเขาก็ยอมรับเองใช่ใช่ไหมฮะแล้วคุณเฉลิมก็บอกนะฮะว่าก็เอ่ความจริงก็แถลงข่าวก็บอกว่าเนี่ยก็รู้จักกับครอบครัวนี้ครับก็รู้จักกับ แต่หนูนี่ไม,ม่หนูนี่เลยกหลานเลยนะเออรู้จักยังไงไม่บอกแต่ว่าเขารู้กันแล้ว <c oughs> เขารู้กันแล้ว <c oughs> เขารู้กันเยอะแล้วด้วยวันนี้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็เผยแพร่ภาพกันว่ารู้กันยังไงนะครับก็เป็นเห็นบอกเป็นน้องนักแสดงเป็นเพื่อนกับหลานเป็นเพื่อนกับหลานของคุณเฉลิมนะลูกของลูกคุณเฉลิมอ่ะใช่ไหมฮะและยืนถ่ายรูปแบบเป็นเพื่อนสนิทเลยอ่ะใช่วันนี้ก็เอารูปที่น้องดารากับ หลานคุณเฉลิมยืนถ่ายรูปกันโอ้โหแชร์กันไปโอ้โหเป็นแสนแสนครั้งแล้วมั้งคึ้มเลยเนี่ยก,ก็ก็รู้กันหมดแล้วคือ,อประเด็นเรื่องความผิดพลาดของเด็กนี่ผมว่าหลายๆคนก็มองข้ามแล้วแหละเพราะว่าก็ยังเด็กแล้วทุกคนก็เคยผ่านความเป็นเด็กเคยผิดพลาดกันมาทั้งนั้นนะอ่ะกว่าจะโตขึ้นมามแต่ประเด็นวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วละ่ะว่าวิธีการแก้ปัญหาของผู้ใหญ่สองคนเนี่ยที่เคยเป็นพ่อคนที่เป็นพ่อคนอยู่เนี่ย แก้ปัญหาเรื่องลูกตัวเองเนี่ยแบบไหนคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ยอมรับความจริงเพื่อให้ลูกคือยอมเจ็บเพื่อให้ลูกสำนึกแล้วก็ได้เดินต่อ,อนะฮะได้มีภูมิคุ้มกันแต่การแก้ปัญหาของคนเป็นพ่อคนหนึ่งเนี่ยวิธีการแก้ปัญหากับลูกเนี่ยคือเหมือนจะปกป้องแบบไม่ลืมหูลืมตาแล้วคุณเนะฉลิมบอกว่าอะไรนะต้องจบอะไรนะอย่าไปให้ร้ายอย่าไปรังแกนักแสดงมไม่มีใครเขาไปรังแก เขาก็จะจบอยู่แล้วใช่ไม่มีใครก็ไปคิดร้ายลังแกแล้วไม่มีใครเออ,อะไรนะฮะตอนแรกก็ทุกคนก็ก็เชื่อตามพ่อเพราะพ่อ,พอบอกใช่เขายอมรับไงใช่<ง>แต่วันนี้คุณเสริมกําลังจะบังคับสื่อมวลชนว่าออต้องเชื่อผมว่าน้องเขาไม่ได้ติดยาไม่ได้อะไรเนี่ยคือน้องเขาไม่ได้ติดยานะฮะแต่น้องเขาเสพใช่แล้วเสพเป็นการเสพแบบทดลองเสพนะฮะ ไม่มีใครบอกว่าน้องคนนี้ติดยานะฮะไม่เลยนะครับเนี่ยฮะคือวันนี้คุณเฉลิมถแถลงเนี่ยก็เป็นการตอกย้ำว่าสังคมนี้เป็นสังคมดราม่าจริงคุณเฉลิมเนี่ยทำให้ทำให้เรื่องนี้เป็นสังคมดราม่าเลยอ่ะใช่โอ้โหนี่นะฮะแล้วก็คุณเฉลิมแบบออแอโมอแอมั o ้ยรู้สึกนะรู้สึกอ่อแอ้มอหมคือเสียงของคุณเฉลิมอ่ะในเวลาปกติเนี่ยนะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะกระฉับระเฉงกว่านี้ใช่ไหมหรือว่าคุณเฉลิมแบบแบบสะเทือนใจเสียงก็เลยสั่นเครือ <laughs> อนี่นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามีต่อครับมีเรื่องของทางด้านของคุณหมอมาเตือนนะฮะเรื่องรเรื่องยาไอเรื่องอะไรเนี่ยนะค,ะครับ,รบมีวัยรุ่นหลายคนเข้าใจผิดนะคิดว่าไปเสพยาไอแล้วจะช่วยทําให้สวยหุ่นเพรียวผอมนะฮะผิวขาวใสเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปนะครับ โอกาสครั้งสำคัญกับการร่วมเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โรงแรมสีพันวาภูเก็ตกับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์โรงแรมสีพันวาบริหารจัดการโดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์เปิดจองซื้อ17-26กรกฎาคมนี้จองซื้อขั้นต่ำที่5,000หน่วยและเพิ่มเป็นทวีคูณของ1,000หน่วยราคาเสนอขาย10บาทต่อนหน่วยเงินทุนโครงการประมาณ2,001.83ล้านบาทจัดสรรให้ผู้จองซื้อทั่วไปในรูปแบบ small lot first ผู้ลงทุนสามารถขอรับหนังสือชี้ชวนและจองซื้อได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัด SCBAM Call Center 027777777กด0กด6หรือที่เว็บไซต์ scbam.com คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน